สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในผู้ที่จะโชคดีถูกหวยลาวแล้วก็หวยรัฐบาลนะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็งวดที่แล้วยินดีด้วยนะครับสำหรับในสรุปในหวยลาวนะมา 89 ตรงๆเลยฟัน 8 วิ่ง 8 นะครับเนาะนั่นแหละมันก็ออกเลขเดิมอีกแล้ว ในที่ในตรงนี้ครั้งก่อนก็ออกเลขเดิมอ่ะมาดูในสถิติกันก่อนนะก่อนที่จะไปดูในชุดสรุปนะเนาะว่าจะได้นะครับในที่เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับ012 ไม่มาเลยนะครับเนาะ นะครับเนาะอ่ะหรือว่าจะซื้อเอาเลขเดิมนี่นะครับอ่ะมาดูในที่ในล่าสุดแล้วกันนะครับในสถิติที่ออกในที่บน อ่ะงวดก่อนออกไปในที่ 25 25 8 9 7 6 นะออกเลขเดิมอีกแล้วนะฮะ ครั้งก่อนก็ 89 เหมือนกันนะ แล้วก็มา 89 ครั้งก่อนก็ 51 3 งวดแล้วนะที่ออกเลขเดิมอยู่ในตรงสถิติในตรงนี้นะฮะมาดูในที่ล่าสุดแล้วกันว่าจะออกเลขเดิมไหมนะครับหวยลาวสถิติที่ออกในที่ในบน อ่ะในที่ในล่าสุดนะครับออกไปก็จะเป็นในนะครับ2 2 5 8 9 แล้วก็ 76 ไปดูในก่อนหน้านี้อีกนะฮะเลขที่ออก 76 นี่ออกเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเนาะออกเยอะออกบ่อยนะก็ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นที่ใน 4 2 4 1 7 6 ถัดมานะครับเป็น 4 1 9 6 8 1จะออก 9681 เหมือนกันหรือเปล่านะครับเนาะไปก่อนหน้านี้อีกนะฮะก็จะเป็นในที่ 4 8 2 0 แล้วก็ 76 ถัดมาเป็น 7 0 9 6 แล้วก็ 98 นะหรือจะออก 98 อีกนะแต่ 2 ช่วงเนี้ย หลังๆนี่มันออก 96 เหมือนกันเลยนะครับเนาะหรือว่ามันจะออก 81 ในตรงนี้อีกเนาะ ไปก่อนหน้านี้อีกนะฮะก็จะเป็นในที่ใน 2 2 8 7 0 7 6 ถัดมานะฮะก็จะเป็นในที่ใน 9 9 3 5 9 4 1มี 9 อีกแล้วนะฮะหรือว่า 9 จะมาอีกในที่ในงวดนี้นะครับไปก่อนหน้านี้อีกนะฮะก็จะเป็นในที่ใน 7 1 7 1 9 7 6 9 7 6 เหมือนกันเลยนะกับในช่วงล่าสุดนะถัดมาออกไปใน 0 8 5 8 0 0นะจะออกเลขเบิ้ลเหมือนกันไหมเนี่ยนะเพราะว่า 3 ตัวออกเหมือนกันก่อนหน้านี้อีกนะฮะออกเหมือนกันเลยนะกับในช่วงล่าสุด 8 4 5 9 7 6 นี่9 7 6 ก็ 9 7 6 เหมือนกันเลยเหมือนในช่วงล่าสุดถัดมาออก 8 5 5 8 9 2 แล้วก็ 5 6ทั้ง2ช่วงนี้3ตัวออกเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันกับในช่วงล่าสุดนี่976หรือว่าจะมี5 5คู่กันกับในเลขคู่นะ5 6 5 8นะล่าสุดจะเป็น52หรือ50หรือ54หรืออาจจะไม่มา5เลย <laughs> ก็มีโอกาสนะเพราะว่ามันก็เป็นเพียงสถิติเท่านั้น ก่อนหน้านี้อีกนะครับก็จะเป็นในที่1 1 4 7 4แล้วก็7 6ถัดมาเป็น6 4 6 3 4 5นะครับเอาแค่นี้แล้วกันมันเหลืออีกอยู่ในงวดหนึ่งแต่มันเดี๋ยวมันเขียนไม่พอนะครับเท่าที่ดูในตรงนี้แล้วนะฮะก็ ถ้าแบบว่าไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ9กับ5เนาะ มี9มี9มี9มี5มี5มี5มี9มี5นะคิดอะไรไม่ออกถ้าเลขออกแบบนี้นะครับ9 5แล้วกันก็หวังว่าจะมาแล้วกันนะครับพยายามว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นบางทีหวยออกมาแล้วนี่ก็อาจจะไม่มี9ไม่ออก5เลยนะฮะก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้หรือจะซื้อเอาเลขเดิมนะครับเนาะเลขเดิมอยู่ในนี้ถ้า5มาก็4 5 6 5 5 8 5 9ถ้า9มาถ้าซื้อเลขเดิมก็9 2 9 5 9 8 9 6 9 6เนาะ96ยังออก2ครั้งได้เลยนะ98อาจจะมาออกอีกอาจจะออกเลขเดิมนะฮะก็เป็นได้นะหรือยังไงก็อาจจะไปดูในชุดสรุปก็ได้เนาะก็ไปดูในชุดสรุปกันได้เลยนะครับ
อ่ะนะฮะก็หลังจากที่ได้ดูนะครับสลับในที่ในสถิติเลขกันไปแล้วนะครับเนาะอ่ะก็จะมาดูในชุดสรุปนะในงวดที่แล้วนะครับก็เข้าไปนะครับในที่ใน 8 9 ตรงๆเลยนะครับฟัน 8 ตัวเดียวนะสำหรับ FC ตัวยงก็ยินดีด้วยนะครับซึ่งก็ในวันนี้มีหวยรัฐบาลด้วยนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีถูกทั้งรัฐบาลนะครับแล้วก็หวยลาวพัฒนาแล้วกันหวยรัฐบาลนะครับก็ดูได้ในที่ช่องหวยเด็ดกันไปนะก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับสำหรับในลาววันนี้นะครับเนาะ ลาววันนี้สำหรับในงวดแรกนะครับของเดือนกันยานะครับก็ขอให้วันนี้นะครับเป็นวันที่ดีนะครับเป็นวันที่ถูกหวยนะครับเป็นวันที่รับทรัพย์รับโชคนะครับเปิดดวงเปิดทรัพย์แล้วกันนะสำหรับในวันนี้เฮงๆปังๆกันที่ผ่านมาเห็นผ่านมาเจอคลิปนี้ขอให้ถูกทั้งหวยรัฐบาลขอให้ถูกทั้งหวยลาวพัฒนาแล้วกันนะครับวันนี้ให้เด่นไปในที่ใน5 6 7นะฮะ มั่นใจว่า5 6 7เนี่ยต้องติดมาสักตัวนะครับ หรือจะออกเลขเดิม6 7นะ <laughs> คิดอะไรไม่ออกซื้อเลขเดิมแต่ก็รอหวยรัฐบาลออกก่อนเนาะ ต้องรอหวยรัฐบาลออกก่อนนะเพราะว่าหลังๆเนี่ยหวยเราถ้ามันออกวันเดียวกันเนี่ยมัน ชอบไม่ออก ตามกันนะครับดีไม่ดีนี่อาจจะออกเลขต่างกันนะมันจะออกก็ออกย้อนหลังไปสักวัน2วันงวด2งวดได้แหละเนาะ หวยลาวไม่ค่อยออกตามหวยไทยเนาะช่วงหลังถ้าเกิดว่ามันออกวันเดียวกันนะครับ จับในชุดแรกในชุดเด่นเป็น75 78 71 72 74แล้วก็04นะ เลขมักเลขชอบนะครับ04นะฮะ หรือใครชอบเหมือนผม04ก็อ้าวคู่เดียวเนาะคุณจะถูกนะครับคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกเนาะไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะนะครับไม่จำเป็นต้องไปจับไปหลายตัวนะในชุดแรกสำหรับในเด่น7ส่วนในอีกชุดหนึ่งนะครับก็จะเป็นในที่ใน62 6 3 6 8 6 7 7 6เผื่อมันออกเลขเดิมนะครับ60แล้วก็64นะฮะ เนาะคิดอะไรไม่ออกซื้อเลขเดิมนะครับไม่รู้ว่าจะซื้อเลขได้ซื้อเลข9นี่แหละนะงวดก่อน76งวดนี้อาจจะออก67ก็เป็นได้นะครับเลขพี่เลขน้องเลยเนาะงวดที่แล้วนะครับ ส่วนต่อไปนะฮะในชุดในตัวกัน นี่ก็จะเป็นในที่ใน5 6 5 8 5 9 5 0 5 1แล้วก็52นะครับสลับในชุดเด่น5ก็หวังว่า5จะมานะครับหวังว่า5จะมีแล้วกันนะฮะถ้าจะออกก็ขอให้มีอยู่ในนะครับ6ชุด6คู่นี้ขอให้มาตรงๆนะฮะขอให้เข้าตรงๆเลยแล้วกันงวดที่แล้วใครไม่ถูกงวดนี้ก็ขอให้ถูกโชคดีแล้วกันนะก็อาจจะนำไปเปรียบเทียบกัน งวดที่แล้ว589เนาะ เข้าเลขทูบเนาะนี่นะฮะเนาะงวดก่อน จุดวันพุธไม่มาเนาะมาออกในวันศุกร์เนาะ 89ออกไปแล้วนะครับรอบนี้อาจจะเป็นในที่ใน85หรือเปล่า885ก็ออกไปแล้วเนาะหรือจะเป็น59เนาะ นี่นะหรือจะไปออกในหวยไทยนะครับเนาะนี่แหละ จุดทูบนะจุดได้บ่อยๆเลข89นี่รอบก่อนก็จุดได้ในที่ใน289เนาะ รอบนี้589เนาะ แต่มันเป็นบ้านเลขที่ผมเนาะ89นี่ อันนั้นเป็นเลขทูบนะส่วนใน3ตัวเป็น9 5 8 8 6 3แล้วก็7 7 4นะฮะ ก็ขอให้ถูกโชคดีแล้วกันนะครับเนาะหรือใครถูกโชคดีแล้วนะก็อาจจะทำบุญนะฮะร่วมบุญนี่เลยนะครับสำหรับนะครับ บัญชีนะครับของทางโรงพยาบาลบ้านเกิดผมนี่แหละ101นะครับเนาะทำบุญที่โรงพยาบาลนะครับนี่เลยนะครับก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับตามกำลังศรัทธาเลยเนาะนะมีบัญชีขึ้นให้นะครับเนาะตามสะดวกเลยแล้วกันนะครับเนาะส่วนต่อไปนะครับ3ตัวในอีกชุดหนึ่ง ก็จะเป็นที่304 650เนาะแล้วก็เป็น762นะครับ3ตัว3ชุดนะติดไว้แล้วกันติดไว้น้อยๆนะพอได้ลุ้นแล้วกันเนาะไม่แน่ก็อาจจะโชคดีนะครับถูก3ตัววันนี้ก็เป็นได้นะครับเนาะอ่ะก็อาจจะลองนำไปเปรียบเทียบกันนะครับกับในตัวเลขนะที่ออกล่างก็ได้นะครับสำหรับในหวยลาวที่ออกล่างเนาะอ่ะก็ไปติดตามกันได้นะครับสำหรับหวยลาวที่ออกล่างก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับ
นะฮะก็หลังจากที่ได้ดูนะครับชุดสรุปกันไปแล้วนะครับมาดูในสถิติเลขที่ออกล่างนะครับซึ่งในงวดที่แล้วนะครับก็ออกไปแล้วก็จะเป็นนะครับในที่ใน25 2 5 8 9แล้วก็76เนาะ เนี่ยนะครับอันนี้มันไม่ค่อยออกเลขเดิมมาหลายงวดแล้วนะ ก็อาจจะเอาตัวนี้ไปเป็นเลขดับนี่ไม่มีทั้ง89แล้วก็ในที่ได้76เลยนะแต่ตัวเด่นผมให้ไปมี8มี9อยู่เนาะ นะฮะก็มาดูนะครับสลับในสถิติเลขที่ออกล่างกันนะเลขที่ออกล่างเลขออกเหมือนกันนะฮะเลขออกคือกันนะครับก็ไม่ได้แตกต่างกันเยอะหรอกนะตัวเด่นมันก็คล้ายๆกันนะบางงวดมันออกเลขเหมือนกัน นะครับ89แล้วก็76มาดูในสถิติเลขหวยลาวที่ออก89ตรงๆในที่ในล่างแล้วกันนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับเป็น2 4 8 9 9 4นะถัดมาเป็น6 0 2 4นะครับแล้วก็39นี่นะฮะ จะออกเหมือนกันไหมเนี่ยนะแต่มันไม่ค่อยออกเหมือนกันแล้วเนาะหลังๆนี้หลายงวดแล้วนะครับ2 4 3 9อาจจะเป็นเลขดับเลยก็ได้ บอกดับบอกดับมาออกซะละนะครับ ก่อนหน้านี้เป็น9 9 8 9แล้วก็19นะครับถัดมาก็จะเป็นที่ใน1 8 0 0 7 9อ่ะ9ก็ยังมาอีกนะช่วงนี้ก็เป็น9ก็มาอีกเหมือนกัน นะครับทั้ง2ช่วงผ่านไปนะฮะต่อไป ไปดูกันอีกนะฮะ8 9ล่าง ก็จะเป็นในที่ใน3 8 8 9 3 2ถัดมานะครับเป็น6 3 4 4 1 3อ่ะในช่วงนี้ไม่มี9นะครับเนาะ แต่ก็ มี4มี3เนาะมี4มี3ไปก่อนหน้านี้อีกนะฮะก็จะเป็นในที่ใน7 7 7 8 9 3 2เนาะถัดมานะครับก็จะเป็นในที่ใน0 2 0 3 9 0นะ ก็มี9แล้วเนาะเริ่มมา9แล้วแต่ก็ยังมี3นะ3มา3ช่วงเลย ไปก่อนหน้านี้อีกนะฮะก็จะเป็นในที่ใน9 7 8 9 2 7นะครับถัดมาเป็น2 8 11 แล้วก็ 48 นะครับไม่มีทั้ง 9 แล้วก็ 3 นะครับแล้วก็ช่วงสุดท้ายนะครับที่ออก 89 นะครับเนาะ748 936 นะฮะถัดมาเป็น 4 6 0 1 0 7 อ่ะโอเคนะฮะและนี่ก็จะเป็นในสถิตินะครับเลขที่ออก 89 ล่างนะครับมันพอจะเป็น ออกเหมือนในงวดนี้ได้บ้างนะครับก็เท่าที่ดูแล้วก็อาจจะตัดเลขดับไปเลยนะครับงวดล่าสุดนี่ 0 1 0 7 1 1 4 8 0 3 9 0 เนี่ยก็อาจจะตัดไปเป็นเลขดับเลยก็ได้นะครับเนาะอ่ะนี่แหละอยู่ในนี้แหละนะครับเลขดับนะหรือใครชอบคิดว่ามันจะมานะมันจะออกเหมือนกันก็นำไปซื้อเลยกันนะก็หลังๆนี่มันก็มีในที่ใน9นะ9มา2ช่วงเลยในตรงนี้ ก็อาจจะมี3ติดมาด้วยเนาะ3 4เลยเนาะผมว่านะครับ4มี4มี4เนาะล่าสุด3กับ4นะติดไว้แล้วกันนะครับหรืออาจจะนำไปจับกับในสถิติบนเนาะที่6ผมให้ไปนะครับ หรือจะไปดูนะครับในที่ในสูตร3ตัวเนาะ สูตร3ตัวก็ทั้ง3สูตรเลยนะ ในงวดที่แล้วนะครับ นี่อ่ะสูตรเผื่อท่านไหนอยากตามนะครับสูตร473เนาะ ล่าสุดนะอย่าลืมนำตัดนะเหมือนในงวดที่แล้วในสูตรนี้ ตัดเข้า89เนาะ ก็สูตร3ตัวก็ยังใช้ในสูตรเดิมอยู่เนาะ แค่นี้ก็ยังหลายสูตรอยู่นะครับเดี๋ยวสูตรไหนมันไม่เข้าก็ไม่ใช้นะแล้วก็สูตร192สูตรนี้ก็อย่าลืมนำไปตัดนะครับ ก็ถึงมันไม่เข้านะครับผมก็ได้เลขเด่นเลขวิ่งจากมันนะในสูตรนี้นะครับงวดก่อนก็1กับ0งวดนี้ก็6กับ7นี่ งวดล่าสุดติดเด่น1เด่น2แล้วกันนะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับกับในหวยลาวพัฒนาในวันนี้แล้วกันนะครับขอให้ถูกทั้งหวยรัฐบาลนะแล้วก็ในที่ในหวยลาวพัฒนางวดที่แล้วหวยลาวเข้า89ตรงๆเลยฟัน8เน้นๆนะสำหรับ FC ตัวยงนี่นะครับวันนี้ก็ขอให้ถูกโชคดีกันอีกแล้วกันก็ขอให้1กันยาขอให้เป็นวันดีขอให้เฮงเฮงปังปังขอให้ร่ำรวยถูกหวยกันทั่วหน้าเลยแล้วกันนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ